หลังจากมีข่าวตัวลุยพันธุ์ใหม่ของ Isuzu D-Max ในเวอร์ชันสมรรถนะสูง ที่จะมีการพัฒนาในตลาดออสเตรเลีย ล่าสุดมีการยืนยันแล้วนะครับ ว่าจะมีการร่วมมือกับ Walkinshaw ซึ่งเป็นบริษัทวิศวกรรมที่อยู่เบื้องหลังเวอร์ชันอัปเกรดของกระบะหลายค่าย ทั้ง Colorado Sports Cat Volkswagen Amarok ดับเบิลยู ห้าแปดศูนย์ รวมถึง Mitsubishi Triton Extreme ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นอย่างดี ทำให้เกิดการร่วมมือกับ Isuzu ในครั้งนี้ สื่อออสเตรเลียมีการเปิดเผย หลังจากมีเอกสารที่ยื่นต่อรัฐบาลออสเตรเลียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ปรากฏชื่อต่อท้ายว่า D-Max BLADE แม้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าชื่อดังกล่าวจะนำไปใช้ในการทำตลาดจริงหรือไม่ ดังนั้นชื่ออาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ Isuzu ออสเตรเลียได้ขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าชื่อดังกล่าวไว้แล้ว จากการเปิดเผยข้อมูลในเอกสาร พบว่าตัวโหดของกระบะ D-Max จะได้รับการติดตั้งล้อและยางชุดใหม่ รวมถึงชุดสปริงช่วงล่าง ทำให้ตัวรถด้านหน้าสูงขึ้น ยี่สิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังสูงขึ้น ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีการปรับแต่งซุ้มล้อใหม่ ไฟเบรกดวงที่สามปรับใหม่ การ์ดป้องกันอ่างน้ำมันเครื่อง และ sport bar ทรงใหม่อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น เอกสารรองรับของรัฐบาลออสเตรเลีย ยืนยันว่า Isuzu D-Max BLADE จะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สี่ สูบ พิกัด สามพัน ซีซี จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และการขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่กลับไม่มีการกล่าวถึงการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ โดยมีกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเท่าเดิม เช่นเดียวกับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวเลขดังกล่าวจะไม่ต่างไปจากรุ่นอื่นของ D-Max สื่อท้องถิ่นเผยว่าส่วนหนึ่ง เป็นเพราะกระบะ Isuzu ได้มีการทำตลาดมาถึงช่วงกลางอายุโมเดลแล้ว ก่อนจะเปิดตัวโฉมใหม่แบบ All New ในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบแปด ดังนั้นการอัปเกรดขุมพลังในเวอร์ชันพิเศษเฉพาะกลุ่ม จะถือว่ามีต้นทุนที่สูงเกินไป ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง ว่าทำไม Isuzu ไม่ยอมปรับพละกำลังเพิ่มขึ้นในตัวสมรรถนะสูง หากเหตุผลดังกล่าวเป็นจริง จะถือว่ามีแนวคิดแตกต่างกับ Toyota Hilux เนื่องจากการมาของเวอร์ชัน จี อาร์ Sport แม้จะเป็นช่วงสุดท้ายของโมเดล แต่กลับเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ให้มีความแรงมากขึ้น ทั้งแรงม้าและแรงบิด กลายเป็นเครื่องยนต์ดีเซลพิกัด สองจุดแปด ลิตร ที่มีกำลังมากที่สุดในตลาด สื่อออสเตรเลียบอกว่า D-Max BLADE จะเคียงคู่ไปกับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior เป็นปิกอัพที่มีกำลังน้อยที่สุดในกลุ่ม หากเทียบในคู่แข่งกระบะอัปเกรดสมรรถนะ และจากเอกสารดังกล่าว บ่งชี้ว่าการจำหน่าย Isuzu D-Max BLADE จะมีขึ้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า หรือในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง และทุกคนอยากเห็นอะไรในรถเวอร์ชันนี้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ